สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ของวันที่ 24 พฤษภาเนาะ 24 พฤษภา 2568 นะครับเนาะ มื้อนี้ก็โดนจักหน่อยเด้อทิ้งช่วง หลังจากที่เก็บผลผลิตของลิ้นจี่แล้วเนาะ ก็บ่ได้ค่อยออกมาสวนปานใด ทั้งยากทั้งอยู่เรือนเนาะ หรืออยู่บ้าน ก็มื้อนี้ได้โอกาสได้ออกมาส่องเบิ่งเนาะ ว่าขั้นตอนต่อไปหรือว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใด หลังจากที่เก็บผลผลิตของลิ้นจี่นะครับเนาะ ลิ้นจี่นครพนม 1 เด้อ อายุประมาณ 7 ปีเนาะ ให้ผลผลิตแล้ว <coughs> สอง เอ้ย สามเทื่อนะครับเนาะ ที่ผ่านมาก็โอเคอยู่ ถือว่าพอได้ค่าปุ๋ยค่าแฮงอยู่เนาะ ก็สิเป็นทุกๆสวนนะครับ ดินฟ้าอากาศก็เป็นใจจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ได้ออกมาเบิ่งสวนเนาะครับเนาะ ว่าหลังจากนี้เฮาสิเฮ็ดแบบใด หรือว่ามีวิธีการหรือขั้นตอนต่อไปแบบใดเนาะครับเนาะ ครับ ก็สิประมาณนี้อยู่ เพราะว่าก็รอท่าคนซอยนะครับ ก็คือคนงานเนาะ เพิ่นก็ยังอันนั้นอยู่ เพิ่นก็ว่าที่อันอยู่ เขาเจ้าก็หว่านข้าวหว่านน้ำอยู่เนาะ กู้ก้อยกู้มัน หรือว่านั่นก็คือต้องรอท่าเพิ่นแหน่ว่าซั่น ลูกหลานก็ได้ เพราะมันต้องใช้เวลานำแหน่ บางเทื่อก็เฮาก็ถือว่าได้นั่นไปอยู่ แต่ว่าหญ้าก็ขึ้นมา ตกแป๊บเดียวเบิ่งแหน่ เอ้ย ฝนตกมาหญ้าก็เกิดเนาะครับเนาะ นะครับ ก็เลยออกมาเบิ่งว่าสิเฮ็ดวิธีใด ก็สิตกแต่งกิ่งครับ บัดนี้ก็สิ อันใดก็คือ <coughs> เฮาก็เตรียมตัวใหม่เนาะครับเนาะ คือเตรียมความพร้อมหรือฤดูกาลหน้า เพราะว่ากิ่งใดหรือว่าความบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะครับเนาะ พวกใบหรือว่ากิ่งก้านสาขาเพิ่น สิตกแต่งแหน่จักหน่อย เพราะว่าเก็บผลผลิตออกแล้ว ก็สิเก็บ <coughs> กิ่งสวยๆ หรือว่านั่นก็สิตอนไปนำครับ ฤดูกาลนี้ก็สิตอน เริ่มตอนครับ ตอนกิ่งกระโดงกิ่งหยังที่ว่าเพิ่น ถ้าตัดถิ่มซื่อๆก็บ่งาม แต่ว่ากิ่งพื้นๆก็คือตัดให้โปร่งเนาะ ที่คลุมหรือว่าปกลงมานี่ เฮาก็สิทยอยหรือว่า ตัดตกแต่งนำแหน่นะครับทรงพุ่มเพิ่น เพราะมันครึ้มหลายหรือว่ามันบ่ให้มองบ่เห็นข้างล่าง ก็บ่ได้อัปเดตโดนแล้วกันครับ ก็คือ ก็สิประมาณนี้เนาะ จั่งใดก็ ต้องเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าคนงานหรือว่าเพิ่นเข้ามาแล้วผมก็สิ ได้อัปเดตเนาะ ตอนนี้ก็อาจสิรกแหน่จักหน่อยเนาะ กะว่าเนี่ยครับทรงพุ่มหรือว่าใต้พุ่มเพิ่นเนาะ ก็สิ พอเสียหญ้าเสียยูนำแหน่ ร่องเพิ่น ตอนนี้บ่เป็นหยังครับดูแลง่ายครับ เพราะว่า แค่ ข้างล่างเพิ่นเนาะรอท่าเพิ่นเฮาฝนมาหรือว่า อันเราตกแต่งกิ่งหรือว่าเพิ่นแตกใบเราก็จั่งว่ารักษา พวกแมลงเนาะ แมลงกินใบหรือว่าเจาะใบเพิ่นจักหน่อยหนึ่ง เพื่อความนั่นไป เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อ ย้อนแสงบ่น้อบัดนี้ ก็โอเคอยู่ครับว่าปีที่แล้วนี่เนาะ ฟ้าฝนก็เป็นใจหรือว่าความชื้นความหนาวเนาะ ลิ้นจี่นครพนม1นะครับลิ้นจี่นพ.1นะครับ สวน ไร่ประไพนะครับผมเนาะหรือมีช่องทางที่ติดตามก็คือ บ้านไร่ประไพ channel นะครับแล้วก็อีก หลังหนึ่งก็นิรันดร์บ้านไร่นะครับเนาะจังใดก็ ขอบบุญขอบคุณที่มาเบิ่งหรือว่าผู้เพิ่นมาเบิ่งทีหลังนะครับเนาะ ถ้าอยากจังใดหรือว่าสอบถามหรือติดตามหรือว่าความ <coughs> มีความสนใจหรือว่ากับเกี่ยวกับ ลิ้นจี่นะครับเนาะ จั่งสอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปใต้นะครับไป ก็สิประมาณนี้แหละครับเนาะเพิ่นก็โอเคอยู่ เพราะตอนนี้เพราะว่าต้นใหญ่แล้วเราก็ดูแลบ่ยากหรอกครับ ก็คือจั่งปลูกบักม่วงบางอย่างนั่นล่ะแต่ว่าต้นน้อยก็สิให้ใส่ใจจักหน่อยแต่ว่าต้นเพิ่นใหญ่แล้วก็ เมื่อเราเอาผลผลิตเพิ่นแล้วก็ ดูแลเพิ่นหรือว่า <coughs> ขั้นตอนเพิ่นเนาะ เพราะจั่งใดก็คือแต่งว่าสิแต่งทรงพุ่มเนาะ แต่งกิ่งแต่งทรงพุ่ม เพราะว่า ให้กิ่งเพิ่นหนาเนาะ ข้างใน พอตกแต่งไปแต่ละปีเก็บผลผลิตแล้วก็ต้องเบิ่งพร้อมนะครับทรงพุ่มก็ให้โปร่งๆให้แสงลงได้เนาะ คือประมาณนี้เราต้องตัดออกไป เดี๋ยวเวลาผม มา <coughs> แต่งทรงพุ่มหรือว่านะ ผมก็สิได้อธิบายหรือว่าเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมเนาะ ประมาณใด ก็เรียนรู้กันไปครับ ก็แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ ตอนนี้ก็มีช่องทางหรือว่าหลายๆ สวนเพิ่นก็อันนั้นอยู่ก็ได้ครับ ปราชญ์ชาวบ้านหรือว่าความที่ว่านั่นก็ ตอนนี้ก็ ต้นก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ได้ยินเข้าหน้าฝนแล้วเนาะ มันก็มีแต่การที่ว่าปรับตัวหรือว่าถ้าน้ำฝนลงมาเนาะ มันก็จะว่าสิตามฤดูหรือว่าตามไปนะครับ อาจสิลงขี้ไก่อยู่ครับ ต้องทิ้งช่วงแหน่จักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็คือ เสียหญ้าเสียโยไปก่อนเนาะ แต่งทรงสู่พุ่มก่อน ตามขั้นตอนแล้วก็ต้องว่า ก็สิมีดูแลนะครับเนาะ เตรียมความพร้อมของปีต่อไป สิมีไอ้ขี้ไก่ครับ ประมาณก่อนฝนสิมาอีกหน่อยหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ เตรียมความพร้อมของปีไป สิเว้าจักหน่อยเด้อ บางเทื่อก็ได้ บ่ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ดูนะครับ มื้อนี้ก็บ่ฮ้อนพอปานใดครับ ก็คือครึ้มๆ แหน่จักหน่อยเนาะ สิมีแดดแหน่ สลับกับก้อนขี้ฝ้าบังแสงตะวันนำแหน่ แสงตะเว็นนำแหน่ ก็สิประมาณนี้นะครับ ก็สิออกมาเบิ่งใหม่ เตรียมความพร้อมไปเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณครับที่เข้ามารับชม จั่งใดก็ได้ติดตาม บ้านไร่ประไพ channel นะครับเนาะ กับนิรันดร์บ้านไร่ channel นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ